สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาส่งข่าวส่งข่าวเกี่ยวกับราคามันเนาะครับความเคลื่อนไหวของราคามันเป็นจังไดในตอนนี้นะครับผม อ่าก็เดี๋ยวจะพามาฟังราคาโรงงานก่อนนะครับในตอนนี้เพิ่นซื้ออยู่เท่าใดแน่นะครับผมอ่าอัปเดตข้อมูลราคามันนะครับเป็นราคาที่ทางสมาคมเพิ่นนำมาลงนะครับอ่าจากโรงงานนะครับทั่วประเทศเฮานี่แหละนะครับเพิ่นได้ซุ่ม เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับไปเบิ่งแถวชลบุรีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าซื้อบาทแปดห้าถึงสองบาทนะครับผม อ่าแถวชลบุรีนะครับระยองนะครับระยองอ่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้ออยู่สองบาทห้าตังค์นะครับผม ฉะเชิงเทรานะครับผมซื้ออยู่สองบาทห้าตังค์ถึงสองบาทยี่สิบตังค์นะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมสระแก้วนะครับสระแก้วนี่ซื้ออยู่บาทเจ็ดห้าถึงบาทเก้าสิบนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับผมจันทบุรีหยุดนะครับจันทบุรีนี่หยุดยาวเลยนะครับผมโคราชนะครับโคราชหรือนครราชสีมานะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับซื้ออยู่บาทแปดห้าถึงสองบาทยี่สิบห้าครับพี่น้อง นะครับผมโคราชอ่า กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ซื้ออยู่บาทแปดห้าถึงสองบาทสิบห้าตังค์นะครับผม ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปซื้ออยู่สองบาทสิบห้าตังค์ครับพี่น้อง อ่ะ มหาสารคามนะครับผมมหาสารคามซื้ออยู่สองบาทนะครับถึงสองบาทสิบห้าตังค์นะครับผมขอนแก่นนะครับขอนแก่นซื้ออยู่สองบาทสิบตังค์นะครับผม อ่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อุดรธานีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้ออยู่สองบาทห้าตังค์นะครับผม อ่ะนี่ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆจากทางสมาคมเพิ่นได้นำมาลงนะครับอ่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับราคาโรงงานนะครับผมอ่าแต่ว่านะครับ ราคาตามร้านทั่วไปนะครับในตอนนี้ อ่ามันล้นนะครับมันล้นตลาด นะครับมันล้นโรงงานบางโรงงานในปิดการรับซื้อนะครับ แล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรตอนนี้กำลังเริ่มถอนออกนะครับก็มีการปิด อ่าการรับซื้อแน่นะครับบางคนก็แก้มากก็เสียเที่ยวครับพี่น้องนะครับตามร้านย่อยร้านน้อยเพิ่นก็ปิดคือกันนะครับเพราะว่าโมโหว่าเพิ่นสิไประบายยามใด นะครับเพราะว่าบางโรงงานเนี่ยเพิ่นปิดโดยที่บ่มีกำหนดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกบ่ได้ว่าเพิ่นจะเปิดช่วงใดนะครับผม บานนี้เกษตรกรนะพี่น้องที่ถอนออกบานนี่แก้ไปขายโอ้ยตะเลโตนศาสตร์กันครับพี่น้องอ่ะได้แก้อ้อมทีบอยู่นะครับเลาะขายอยู่ราคามั่นก็ได้นะครับราคาหน่อยราคาถือกระจริงบานนี่ หาหมองขายก็บ่ได้ เนี่ยครับ คือปัญหาตรงนี้เนี่ยก็คือต้อง ฝากทางรัฐบาลนะครับซอยแก้ปัญหานะครับซอยแก้ปัญหา อ่ะ หนึ่งละราคามั่นสองละหาหมองขายให้นะครับมีปัญหาโหลดถ้าโรงงานนะครับบ่เขามาซอยเหลืออ่าถ้า อ่าทางรัฐบ่เขามาซอยเหลือนี่คือเกษตรกรแห้งย่ำแย่ครับพี่น้อง ที่เห็นเนี่ยนะครับผม พี่น้องเกษตรกรได้นำมาขายนะครับได้นำมันเข้ามาขายแล้วก็ร้านเพิ่นก็ปิดการรับซื้อ บ่ปิดจังไดร้านเพราะว่าโรงงานเพิ่นปิดเพิ่นจะเอาไปขายไสละบาดนี้ อ่ะมันสดนี่ซื้อไว้สองมื้อสามมื้อสี่มื้อเข้าไปหั่น มันก็เน่าแหละพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีหม่องขายหม่องระบายออกให้โรงงานเนาะโรงงานเพิ่นก็ปิดรับซื้อทางร้านเพิ่นก็ซื้อบ่ได้คือกันบาดนี้ เกษตรกรถอนออกมาแก่ใส่รถมาก็หาหม่องขายบ่ได้บาดนี้เนี่ยครับคือปัญหานะครับ อ่าทางรัฐเนี่ย เพิ่นฮู้บ่ว่าปัญหาที่แท้จริงของอ่ากลุ่มไร่มันกลุ่มสวนมันมันอยู่หม่องใด นะครับบ่แม่นว่าสิมาสอบถามเอาข้อมูลตามวิชาการมันบ่แม่นนะครับพี่น้องอ่าต้อง ต้องออกมาเบิ่งนะครับจังจะฮู้จักว่าเจอปัญหาแบบใดเพราะว่าเกษตรกรนี่ต้องให้ซอยเหลือการแก้ไขปัญหาราคามันตกต่ำแล้วก็เฮ็ดหาหม่องขายให้เป็นล่ำเป็นสันให้ดีๆนะครับผมถอนออกมาได้ไปขายโลด แบบคล้ายๆว่า เป็นจุดรับซื้อเกษตรกรนะครับ บ่แม่นว่า ปล่อยไปลักษณะนี้ครับพี่น้องวอนทางรัฐบาลนะครับรีบเร่งซอยเหลือนะครับมีหลายๆหม่องหลายๆโซนหลายๆอ่าเริ่มประท้วงแล้วนะครับ กลุ่ม ไร่มันเนี่ยเพิ่นเริ่มประท้วงกันขึ้นอีกแล้วนะครับผม ในความคิดของผมเองนะครับการประท้วง อ่าเป็นการเรียกร้อง ไปยื่นนะครับให้เพิ่นฮู้จักว่าความทุกข์ยากของการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเป็นจังไดหนึ่งละราคามันมันบ่ดีสองหม่องขายก็บ่อ่า อ่าเต็มร้อยปานใดการหม่องขายบ่เต็มร้อยคือเฮาถอนออกมาเนี่ยบ่มีหม่องขายเฮาสิไปขายไผ นะครับถ้าโรงงานโรงงานเพิ่นเต็มแล้วเพิ่นก็ปิดไว้ นะ แทนที่โรงงานเพิ่นสิซื้อ และก็แปรรูปไว้นะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเหตุผลที่เพิ่นปิดกัน ญ้อนอิหยังนะครับผม ต้องให้ ส่วนกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปประสานงานกันเบิ่งนะครับผมอันนี้คือเห็นแล้วนะครับว่า มื้อวานนี้นะครับผม เพิ่นแก่ออกหา ขายกันสนั่นบันพื้นอยู่มันเต็มลาน โรงงานปิดการรับซื้อลานมันก็ซื้อบ่ได้บาดนี้ลานย่อยลานก็ซื้อบ่ได้ เกษตรกรก็หาหม่องขายแก่กับเมียไว้บ้านเท่าก่อน รอลุ้นว่าเพิ่นสิเปิด มื้อใด โรงงานปิดการรับซื้อ นะครับผมได้ข้อมูลจากลานย่อย นะครับโรงงานเพิ่นปิดการรับซื้อเฮาก็จักสิซื้อลักษณะใดก็เรียกโตนศาสตร์กันอยู่เพิ่นว่านะฮะ เรียกโตนศาสตร์กันอยู่เฮาซื้อมักไว้สองมื้ออ่าสามมื้อสี่มื้อขึ้นไป มันก็เน่าเพิ่นว่า ขาดทุนยับเยินเลย ทางลานย่อยเพิ่นก็ให้คำตอบมาจังซี่นะครับผมเกษตรกรแก่ไปซื้อให้แน่ซื้อให้แน่ครับพี่น้องเสียงบ้อนจากเกษตรกรซื้อให้แน่ถอนไว้บักหลายนึง จ้างคนก็ไปขนขึ้นใส่รถแก่มาบ่ได้ขายซ้ำเฮ็ดจังใดน้อเพิ่นว่านะครับผมกะนี่ล่ะคือปัญหาที่ที่ทางรัฐเพิ่นต้องแก้ไขนะครับวอนทางรัฐนะครับอ่าแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับผม พี่น้องกลุ่มไร่มันเนี่ยถ้าบ่เดือดร้อนแบบสุดขีดแล้วเนี่ยเพิ่นบ่เข้าไปประท้วงกันนะครับเริ่มมีการประท้วง ประท้วงไป เพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนครับพี่น้องเอาเว้ากันตรงๆเนาะนี่เป็นความรู้สึกคิดเห็นของ ตัวเจ้าของเองถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม คือเว้าง่ายๆว่า ความเดือดร้อนของกลุ่มไร่มันเนี่ยคือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพิ่นบ่ได้มีความทุกข์ร้อนอิหยังมากมายเลยนะครับผมขอเข้าไปว่อนขอซอยเหลือก็บ่บ่มีการมาตรการมาซอยเหลือนะครับผมอยู่ซื่อๆเขาไปเฮ็ดหยังก็นะครับผมอยากถามอยู่ว่าเขาไปเฮ็ดอีหยัง หรือเขาไปอยากให้บรรลุเป้าหมายของเจ้าของแล้ว แล้วก็บ่ได้สนใจอีหยังนี่บ่นะครับผม ฝากถึงทางรัฐบาลนะครับรีบเร่งซอยเหลือนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตอนนี้กลุ่มไร่มันสวนมันเนี่ยทุกข์หนักครับ บ่ว่าสิหนึ่งละราคาสองหาหม่องขายก็บ่ได้นะครับโรงงานก็งอแงอ่าซื้อแน่บ่ซื้อแน่นะครับ ก็เลยบ่มีหม่องที่ขาย ราคาก็ถือกดลงมานะครับดำลงมา เหลือบาทยี่สิบบาทสามสิบทางรัฐบาลฮู้บ่ฮู้ข้อมูลจริงบ่เจ้าบ่ต้องไปวิเคราะห์นั่งอยู่ในโต๊ะแล้วก็วิเคราะห์ว่าราคามันเท่านี้เท่านี้ทั่วประเทศนี่ราคาตกต่ำจนถึงบาทยี่สิบแล้ว เออบาทยี่สิบบาทสามสิบแล้ว นะครับผม เจ้าอย่าไปวิเคราะห์ว่ามันสิลดลงมาเหลือบาทหกห้าเพิ่นว่ามันสิบาทหกห้ามาแต่ไส นะครับผม เจ้าลองซุ่มทั่วประเทศเบิ่งเนี่ยเป็นหยังออก ให้ออกเบิ่งข้อมูลทั่วประเทศเบิ่งเนี่ยนะครับว่ามันราคาต่ำสุดนี่ตอนนี้มันอยู่ ประมาณเท่าใดแล้ว นะครับผมเจ้าจังสิฮู้ว่าเป็นจังได ไปนั่งวิเคราะห์อยู่หั่นบาทหกห้าบาทเจ็ดห้า ราคาต่ำสุดมันบ่แม่นนะครับผม ราคาต่ำสุดตอนนี้อยู่บาทอ่ายี่สิบบาทสามสิบแล้วนะครับผมลดถอยลงลงมาเลยนะครับอ่า เกษตรกรนี่ทุกข์หนักนะครับหาหม่องขายก็บ่ได้ตอนนี้นะครับ หลายๆหม่องหลายๆโซนเริ่มถอนออกเบิดเป็นหยังจึงเริ่มถอนออก เอาให้เบิดมันจะเริ่มปลูกใหม่แล้วเริ่มฤดูกาลใหม่แล้วครับพี่น้อง นะฮะ เพิ่นก็ต้องถอนออก สิเก็บไว้จังไดมันข้ามปีข้ามอ่าอันนี้นี่บอกง่ายๆว่า มันบ่แม่นว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันสิเต็มนี่ มันอ่าสองปีสามปีมันบ่ได้ว่ามันมันสิอ่าเฮ็ดให้น้ำหนักดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนี่ ถึงขวบมันแล้วต้องถอนออกถ้าบ่ถอนออกเปอร์เซ็นต์แป้งเจ้าก็ลดลง นะครับผม เนี่ย คือบอกง่ายๆบ่แม่นว่าแฮ่งโดนแฮ่งดีบ่แม่นเด้นะครับผมได้ขวบเพิ่นแล้วเพิ่นก็ต้องถอนออกถอนออกไปขายนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะดี แต่ว่าถ้าเกินขวบเพิ่นไปแล้ว อ่ะมันจะเป็นแนวอื่นแล้วนะครับผมอ่ะบ้อนทางรัฐบาลรีบเร่งซอยเหลืออย่าอยู่ซื่อๆเข้าไปแล้ว อ่ะ ได้บรรลุเป้าหมายเจ้าของแล้วก็พัฒนาแก้ไขปัญหาประเทศเฮาแน่นะครับผม ครับคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ